คำถามมีอยู่ว่า ในฐานะที่ท่านเป็นอาสายุวกาชาดเมื่อท่านเจอคนที่ประสบอุบัติเหตุ ท่านจะทำอะไร จะทำอย่างไรครับ ทวนคำถามอีกรอบหนึ่งครับในฐานะที่ท่านเป็นอาสายุวกาชาด เมื่อท่านเจอคนที่ประสบอุบัติเหตุ ท่านจะทำอย่างไร ครับ
ขั้นตอนแรกนะคะ ช่วยปฐมพยาบาลค่ะ แล้วก็แจ้ง1669ค่ะ
ปฐมพยาบาล 1
และเราก็ต้องดูก่อนว่าคนที่ประสบอุบัติเหตุ เรื่องอะไรเป็นแบบไหน ร้ายแรงแค่ไหน จะได้รักษาพยาบาลเบื้องต้นที่ถูกต้องก่อนครับ แล้วค่อยเลือก แจ้งอุบัติเหตุ169ครับ
สีม่วงครับโอเคปรบมือให้กับสีม่วง
ต่อไปนะคะสีเหลืองค่ะก้าวเข้ามาข้างหน้า1ก้าวนะคะ คำถามสำหรับสีเหลืองนะคะคุณประทับใจอะไรบ้างในการเข้าค่าย โครงการสร้างภาคีจิตอาสาเครือข่ายอาสายุวกาชาดจังหวัดบึงกาฬในครั้งนี้
ครับผม
ขอขอบคุณในคำถามนะคะ
ก็
ดิฉันมีความประทับใจมากค่ะ กับการได้ร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆสีทุกอำเภอ และก็ จะบอกว่าสนุกมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ประทับใจที่ได้ความรู้ และมีวิทยากรที่ให้ความรู้ มากมายนะครับ ในการเป็นจิตอาสา ในการเข้าค่ายได้เพื่อนเยอะแยะนะครับ แล้วก็มีความสามัคคีด้วยครับ